ประตูสู่ภาคใต้ไหว้เสด็จในกรม ชมไร่กาแฟ แลหาดทรายรี ดีกล้วยเล็บมือ ขึ้นชื่อรังนก คำขวัญประจำจังหวัดชุมพรครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวกากี่นั้งทุกท่านนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตพาทุกท่านมาเที่ยวพักผ่อนกันที่จังหวัดชุมพรครับ เราได้จองรีสอร์ทที่มีชื่อว่าบ้านเลรีสอร์ทครับ ตั้งอยู่ในอำเภอหลังสวน ตำบลหลังสวน จังหวัดชุมพรนั่นเองครับ บรรยากาศรีสอร์ทดีมากครับ เงียบสงบและก็ติดทะเล ที่นี่นะครับมีอาหารเช้าไว้บริการด้วยนะครับ สภาพโดยรวมทั้งหมดเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับ มีสระว่ายน้ำของเด็กและของผู้ใหญ่ น้ำในสระนี่ผมบอกเลยว่าสะอาดมากครับ พอได้รับการดูแลเป็นอย่างดีจากทางเจ้าของนะครับ และชายหาดที่หน้ารีสอร์ทนี้นะครับก็สามารถเล่นน้ำได้นะครับ บรรยากาศค่อนข้างเงียบสงบและเป็นส่วนตัวมากๆ ในวันที่ผมไปนั้นนะครับคลื่นลมไม่แรงสามารถเล่นน้ำได้อย่างดีเลยทีเดียวครับ นะครับ สังเกตได้ว่าซ้ายขวาของรีสอร์ทนั้นจะมีแต่ต้นมะพร้าวค่อนข้างเงียบสงบเลยทีเดียวครับ และตรงบริเวณศาลาตรงนี้นะครับ ก็เหมาะมากที่จะมานั่งกินข้าวชมพระอาทิตย์ตกในตอนเย็นครับ และแน่นอนครับเมื่อมาเที่ยวที่จังหวัดชุมพรแล้วเนี่ยอาหารเนี่ยก็คงจะไม่พ้นอาหารทะเลสดๆนั่นเองครับ อาหารที่นี่นะครับสามารถสั่งได้จากทางรีสอร์ทได้เลย หรือทางลูกค้านี่สะดวกที่จะซื้อมาข้างนอกแล้วให้แม่ครัวทำทางรีสอร์ทก็ยินดีทำให้นะครับ ขอบอกว่าอาหารที่นี่รสชาติดีมากๆเลยล่ะครับ บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ ก็เหมาะที่จะสังสรรค์กันเล็กๆน้อยๆครับ ดูพระอาทิตย์ตกไปนั่งกินอาหารไปแหมเพลินทีเดียวครับ และก็แน่นอนครับ หลังจากที่แอลกอฮอล์ออกฤทธิ์แล้วก็ต้องมีการปลดปล่อยพลังกันสักหน่อยครับ
เหมือนเสกเวทมนต์ในแฮร์รี่พอตเตอร์อะ
ใส่พื้นนี่ยิงใส่พื้น
ไอเกตไม่หลบนู่นเลยเหรอ
หมดพอดีเลยโอ้ เออ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับที่พักแห่งนี้สำหรับตัวผมนะครับคราวหน้าที่มีโอกาสได้แวะเวียนมาจังหวัดชุมพรเนี่ยผมไปซ้ำอีกแน่นอนครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับผู้ชมคลิปนี้นะครับถ้าหากว่าชอบใจรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปมาด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจากช่องกากี่นั้งสวัสดีครับ